เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับและวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้า The Wraith นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดสุ่ม perk นั่นเองนะครับนี่ครับผมสุ่ม perk ผมบอกเลยว่าไอ้โหมดนี้เนี่ยปกติตอนที่ผม stream ใช่ไหมผมจะเจอไม่กี่ตัวจริงๆครับเจออะไรรู้ปะเจอ Nurse ไบลินเลื่อยนะฮะตัวแบบโหดๆเลยคือตัวที่มันโหดในตัวของมันอยู่แล้วอ่ะโดยที่มันไม่ต้องพึ่ง perk อ่ะเจอโคตรจะบ่อยจนบางครั้งเนี่ยผมเล่นจนแบบผมรู้สึกแบบอะไรกันมาเนี่ยกูจะหมด passion แล้วกูจะหมดไฟในเกมเนี่ยละนะฮะผมก็เลยแบบมาผมจะมาลองเล่นตัวอื่นนี่ที่มันไม่ใช่ไอ้3ตัว4ตัวนั้นน่ะนี่ผมมานี่เลยครับตัวนี่เลยตัวที่2ของเกมเลยน่ะ3สหายที่ก่อตั้งเกมนี่มาเลยผมจะมาลองเล่นตัวนี้เลยผมอยากรู้ว่ามันเล่นไม่ได้หรือว่าตัวอื่นน่ะไปเล่นอยู่ 3-4 ตัวนั้นน่ะไม่เบื่อกันบ้างหรอผมเลยจะมาลองเล่นเจ้า The Wraith ครับซึ่ง add-on ที่ผมเอาไปก็คือเวลาที่เราปรากฏตัวนะครับออกจาก wind walk เนี่ยออกมาตี sur เนี่ยไอระยะเวลานี้จะไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่เรา wind walk นะครับความเร็วนะครับการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้นอีก 9% นะครับเรียกได้ว่าไล่ sur แบบรัวๆเลยครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าผมเอา The Wraith นะฮะไปเล่นในโหมดสุ่ม perk มันจะเล่นได้ไหมมันจะไหวเปล่ามันจะฆ่าใครได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม Let's get it on man let's go เอาล่ะด่านทุ่งเหม็นเน่าครับผมอยู่ที่ว่าเราได้ perk อะไรนี่แหละด่านดีอยู่นะ โอ้โหเฮ้ยโทษเฮ้ยโอเค perk ดีครับไอ้ perk บนไม่รู้แต่ perk ทางขวาเนี่ยถ้าเกิดเราแขวนเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวครับ แล้วผมมาเลยไง ผมซัดก่อนหนึ่งที ไอ้นี่ยังงงอยู่ไอ้นี่ยังงงอยู่จะไปไหนดีเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันวิ่งแปลกๆอะคนเนี่ย เขาวิ่งเหมือนใช้จอยวิ่งเลยอะ เนี่ยน้องๆดูดิ เขาวิ่งแปลกๆมากๆเลยเว้ย โอ้ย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 เก็บบัตรลัดเลยเก็บบัตรลัดเลยแต่จริงๆรอบนี้อาจจะต้องทืบนะครับเนี่ยรอบเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นคือซวยแน่ โอเคทีนี้ก็น่าจะล้มแล้วแหละจริงๆน่าจะเข้าไม่ทันปะอู้เมเทพ หวานเลยดิ หวานเลยดิ ดักดักดักเขาเรียกเดินมาดักตึงๆครับน้อง แล้วอุ้มเลย เฮ้ยเสาขาว เสาขาวนี้ทำอะไรได้ผมไม่รู้อ่ะไอ้ perk ข้างบนปะวะ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามี perk ม้าด้วยโอ้โหม้าพยศ แล้วแขวนเลย เรียบร้อยครับผม ไปต่อครับรันต่อ มี แล้วผมมา ซึบเลยเข้าหลังเลยเข้าหลังเลยเดี๋ยวผมกระทืบก่อนนะครับเราใส่ระเบิดประทุไว้ก่อนที่เครื่อง โอเค ใส่ระเบิดประทุไปก่อนแล้วก็หาต่อครับผม ช่วยกันเกิดขึ้นแล้ว เอ๊ะรอยเท้ามันหายไป รอยเท้ามันหายไปแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะครับผม เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันทำท่าเหมือนปาระเบิดแฟลชเลยเว้ยน้องๆผมก็เลยว่าไม่รู้ว่าเป็นปาระเบิดหรือเปล่าผมพยายามหันหนีนะฮะ ถ้าน้องงงว่าแบบผมหันไปไหนเมื่อกี้ คือมันทำท่าเหมือนปาระเบิดแฟลชไงนั่นน่ะมี fake จง fake jump ไง fake จง fake jump เดี๋ยวผมจะกลับไปที่เครื่องนั้นก่อนนะผมว่าเครื่องมันใกล้เสร็จมากๆแล้ว ผมไม่อยากให้เครื่องนั้นเสร็จครับ มันอาจจะมีแนนซี่วนกลับไปปั่นหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะ โอเค บล็อกเหรอบล็อกเหรอ ได้นะบล็อกก็ได้นะบล็อกก็ได้เหม่อนะ มาเลยมาเลยตามถึงที่เลยแล้วเครื่องนี้ก็จะติดระเบิดปะทุครับผม แค่นั้นแหละ มาเดี๋ยวครับจานเรียบร้อยเครื่องนี้ระเบิดครับ ผมว่าแล้วมันต้องกลับมาปั่นครับเราเล่นแบบอ่านเกมนะ เล่นแบบอ่านเกมนิดนึงแล้วเราก็จะได้ใช้ perk นี่ครับโลหิตกังวาน เรียบร้อยติดสถานะหมดกำลังยาวๆไปครับผมไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่น ตรงนี้ไม่มีคน ผมวิ่งมาดูเครื่องแรกที่ผมเจอสตีฟก่อนนะ เครื่องนี้ฮะ โอเคไม่มีฮะ อาจจะอยู่บ้านเล็กหรือเปล่า ไม่เจอใครเลยครับผมว่าเขาน่าจะไปหิวโอเคชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้งแถลงไขยาฮูบอไปเลยครับผมพุ่งมาตั้งแต่บ้านเจพร โอเคเราเล่นตีทิ้งตีทิ้งได้นะฮะเราไม่จำเป็นต้องไล่ครับเขาอยู่ในจุดที่แบบจุกได้ตึงๆอ่ะ ใช่ปะล่ะ โอเคอย่างนี้คือเขาแตกแน่ถ้าเขาไม่ไปช่วยเอ้ยช่วยแล้วว่ะ ใครเอ่ยใครไปช่วยเอ่ย โอเคเจอแล้วครับเอด้าครับเอด้ายังเจ็บอยู่ด้วยนั่นน่ะ กล้ามากเก่งมากเอด้า ตรงนี้มีไม้หรือเปล่า โอ้ย ซึมเรียบร้อยเรียบร้อย มันก็มีอีกคนผมก็โอ้ยไอชิด72 72เกินเพื่อน72เกินเพื่อน ตึงเหรอตึงเหรอ สะบัดเบาแทบไม่ทันเมื่อกี้ไหลผมจะหลุดเอา เฮ้ยเดี๋ยว ตี เขาเรียกว่าเทคน้องเทคเข้าใจป่ะ this is a tech man yeah man that's right เดินเลยไม่ต้องวินวอล์กอะไรให้มันยากความเหมือนผมที่ไม่อยากแรปให้มันมากลาม เรียบร้อยแจกจ่ายความเจ็บปวดไปก่อนครับทีนี้เราจะแจก perk นี้ต่อครับผมโลหิตกังวานบานตะไทยใจเกเรไม่คิดจะเปไม้ มาเป็นคำกร นี่รูปเกมดีอยู่นะผมบอกให้เลย รูปเกมดีอยู่ มีคนวนไปช่วยเหรอ ใครนะ แต่จริงๆเมื่อกี้ผมเห็นคนไปปั่นด้วยนะฮะ สวัสดีครับผมเบบี ซัดเลยไม่แคร์ผมซัดแบบไม่แคร์สื่อใดๆไม่ส่งไม่ซ้ำด้วยนะฮะ ของจริง ไม่ต้องสนผมไม่ซ้ำผมเจอใครผมไล่หมดแค่นั้นแหละ โอ้โห ได้ ไอ้นี่ ได้เลยกูว่าจะไม่ซ้ำแล้วไอ้นี่มึงวอนไง มึงวอนไง วอนใช่ไหมไอ้หนุ่มฮะ วอนใช่ไหมวอนใช่ไหมพี่ก็จัดให้ได้ตามเหมอถ้าเธอต้องการ อุ้มเลย มาอีกไหมมาอีกสักทีป่ะ แทงหลังไม่มีไงหมอนี่มาทำซ่าไง กัมบอลนะฮะคนนี้ ผมแขวนต่อแบบไม่รอใคร แป๊บหนึ่งนะผมขออ่าน perk ข้างบนก่อน perk ข้างบนก็คือเมื่อเริ่มเกมตะขอ4จะเห็นผู้รอดชีวิตอ๋อถ้าเกิดเราแบกเราจะเห็นผู้รอดชีวิตเหรออ๋อถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆตะขอนะครับโอเค อ่าน perk อะเป็นไงชิลปะล่ะ มันจะมี killer ตัวไหนนั่งเล่นไปอ่าน perk ไปเหมือนผมอะชิลจัดเลย ตอนนี้เขาติดสถานะไม่รู้ตัวกันยับยับครับ เอาจริงๆเจอ wind walk เนี่ย wind walk มันตัวผมมันหายตัวได้อยู่แล้วใช่ปะเออมันก็ wind walk ได้อยู่แล้วอะ แล้วเจอมาเจอโทเทมนี่อีก คือเซ็งอยู่นะเอาจริง คือเซ็งอยู่นะ แล้วผมมาไง เอา ยังไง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  ยังไง แล้วมันยังไงแล้วยังไงเอาได้นะไม่เคยติดนะไม่เคยติดนะแจกจ่ายความเจ็บปวดและรวดร้าวได้เสมอนะ เออ ผมไม่ติดนะแล้วตรงนี้มันโล่งไงมันมีไม้อยู่แผ่นหนึ่งแบบโล่งๆเลยไง ผมซัดเลยยังไอ้นี่โลกอะไรนี่โลกอะไรนี่โลกอะไรไอ้นี่โลกละ Fake รู้ step พี่ทำบ่อย step ฟง step fake fake จง fake jump อะไรเงี้ยใช่ไหมหาผมก็ทำบ่อยของผม โอเค เสาขาวไปเลยครับไม่แคร์ไม่ใช่เสาธรรมดาไม่ใช่เสาขาว คนนี้ phase 2นะ เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรเหมือนเห็นอะไรเหมือนเห็นอะไรผมก็เห็นของผมผมก็มีตรงมีตานะครับ แล้วฉีกมาตรงนี้เพื่อนใช้ไม้ไปแล้วว่ะเดเพื่อนมันใช้ไม้ไปแล้วว่ะเด แล้วผมบล็อกทางไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือผมเล่นกับเหยื่อนะผมเล่นกับเหยื่อละคือผมชิลแล้วตอนเนี้ย อะไรอะไร อะไรอะไรครับจริงๆผมวิ่งไปเนี่ยมันจะเป็น timing ที่ผมวิ่งไปเจอเอดาพอดีแต่ผมอ่านเกมออกแต่ผมไม่สนครับ คือผมเอามันแล้วไง คือผมเล่นดีจัดไง แล้วเอดาจะไปช่วยปะเนี่ย ผมว่าดูทรงเอดาน่าจะกลัวแล้วนะ เอาแล้วปล่อยตายเลย โอ้โห มันปล่อยตายเลยน้องๆ แล้วคนนี้เพิ่งเฟสแรกนะ โอ้โหไม่ช่วยกันจริงดีแล้วแนนซี่ดิ้นเลย ช่วยกันเกิดขึ้นแล้วครับผม เอด้าหาเอด้าก่อน หาเอด้าก่อน ไอ้นี่เอด้าปะ หาเอด้า ไม่ใช่ ผมอยากหาเอด้า มันเนียนไงหมอเนี่ยมันปล่อยเอสตายอ่ะ คือปล่อยเพื่อนตายมัน จิตใจมันโหดร้ายเกินไปฮะ ผมรับกับคนแบบนี้ไม่ได้ฮะผมต้องหาตัวให้เจอ ผมต้องหาตัวให้เจอเลย ผมใส่ระเบิดปะทุไปก่อนครับโหกระทืบบ่อยครับ Entity จะกั้นเครื่องละ Entity ไม่พอใจเอ้ย ว้าว มันไปปั่นต่อเลยเว้ยเฮ้ย ไอคนนี้มันไล่นะเนี่ย ปั่นได้2เครื่องครับไม่รู้ว่าฮิวกันอยู่หรือเปล่านะผมวิ่งไปดูก่อน แล้วกูเจอ ฮึบ โบ๊ะไปก่อนหนึ่งที อีกคนนึงเผลอๆอาจจะอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ อีกคนนึงเผลอๆอาจจะอยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ไงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมลื้อเลย เพราะว่ามันล่าสุดมันก็วิ่งมาแถวนี้เหมือนกันนะ ตอนนี้เขาเจ็บอยู่ซะด้วยนะครับ วิ่งหา เล่นแบบแข่ง ใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมด ล้มอยู่ตรงนี้ครับ ผมขอหาก่อนนะครับเผื่อเจออีโกงอีกาลั่น ตู้ปะวะ ไม่น่าใช่ตู้ครับ โอ้เพื่อน เนียนเลยไง เพื่อนไม่เอาลายเลยล่ะทีเนี้ย ผมหาผมตามล่า ผมไม่สน ผมจะเป็นสตรีมเมอร์สายเก็บเอ้ยปั่นไฟระเบิดอย่างนี้แปลว่าอะไรนะ คุณเปิดตัวเปิดใจเหรอ คุณเปิดตัวเปิดใจหรือว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณโยนเลย เอ๊ะ เฮ้ย นี่ไงเห็นรอยเลือดแล้วครับเห็นรอยเลือดแล้วไปแล้วครับผมโอ้โหวิ่งขอบ map ไปแล้วไม่สนใจใครบนจักรวาลเกม Dead by ทั้งนั้น แล้วผมมาติดหลังเลยติดหลังเลยทีนี้แหละน้องๆดูความไกลของการตีของ wind walk นะครับว้าวไม่ทันไม่ทันความไกลมันก็ค่อนข้างไกลถ้าโซโฮโดนนี่โซโฮด่าเลยนะเฮ้ย killer ไม่ตึง killer ใช้ ping ตีหน่อยเฮ้ย แต่คือมันทำได้ครับมันทำได้ครับอยากจะบอกโซโฮว่ามันทำได้นะ แล้วผมแขวน ผมไปหาเอด้าเลย เอด้าอยู่ขอบ map ครับตรงนู้นแต่ไม่รู้ว่าจะคลานไปไหนไกลหรือเปล่าสุ่ม perk มาได้ดีอยู่นะ คือสุ่มมาแบบเล่นได้ครับ อยู่บนเนินเหรอโอ้โหรอขึ้นบนเสาแล้วครับ ได้ยินเสียงนะ ยาฮู ไปเพื่อน บอนเดเบลนะฮะคนนี้ชื่อบอนเดเบล ไปครับผมคนละ phase wind walk มันก็ตึง wind walk เนี่ยผมบอกเลยโหมดนี้นี่ฆาตกร tier S ดีๆนี่เองนะ คือมันอยู่ในมันคือมัน wind walk ได้อะแล้วมันเข้าถึงหลัง sur ได้ แล้ว sur มันไม่รู้ไงว่าตอนแรกไอ้ฆาตกรตัวอะไรแล้วเราเข้าถึงหลังปุ๊บแล้วแบบเรียบร้อยครับ แต่ perk เนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีนะฮะว่าจะสุ่มได้ดีหรือเปล่าแต่ตานี้ผมถือว่าผมสุ่มได้ดีมากๆเลยนะ เรียบร้อยเก็บ4ตึงๆครับผมมาดูแต้มกันดีกว่าแต้มจะได้เท่าไหร่แต้มนี่โอ้โห29,000ครับนี่ครับ perk นี้คือเอาจริงๆผมไม่เคยใช้เลยนะเราเพิ่งเคยมาใช้ในโหมดนี้แหละในโหมดสุ่ม perk นี่แหละไอ้ตะขอขาวแต่ว่าเราจะอุ้มปุ๊บแล้วเราจะเห็นคนที่อยู่ใกล้ๆนะผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ perk เนี่ยแต่ perk อื่นเคยใช้หมดแล้วครับมาดู sur ดีกว่าอุ้ยคนนี้ได้ตายยากว่ะคนนี้ได้ perk tier S อยู่นะครับอุ้ยคนนี้มีแทงหลัง S S มีแทงหลังด้วยโอเคก็กระจายกระจายกันไปนะปั่นดีว่ะโอเคมันดีเดี๋ยวผมจัดให้อีกเกมหนึ่งเลยดีกว่านะครับเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อยนะเดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกเกมหนึ่งเลยนะครับ let's go และด่านนี้ <laughs> ด่านที่ผมได้ อุ้ยบาร์บีคิวบวกอุ้ย perk โคตรดีเลย โอ้โห กั้นประตูด้วย โคตรตึง perk ดีจัดเลยผมบอกให้นะรอบเนี้ย มีบาร์บีคิวแต่ด่านนี้มันแคบอะดิ อาจจะไม่ได้ใช้นะฮะบาร์บีคิวบวกพริกสด18 เม็ด ซัดมาเลยครับผม ซัดมาเลยแบบไม่เคยแคร์สื่อใดๆอยู่ตรงนี้หรอ อยู่ตรงนี้หรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตียัดซะหน่อยตียัดตึงๆซะหน่อยโดดข้ามแน่นอนโดดข้ามแน่นอน ต้องข้ามกลับ ต้องข้ามไปเรียบร้อยกลับไม่ได้แล้วรอบนี้ตีตั๋วเที่ยวเดียวตีตั๋วเที่ยวเดียวตีตั๋วเที่ยวเดียว อุ้ย perk ดีมากครับมีอุ้มแล้วเดินไวด้วยครับจะได้แขวนไวๆนะ โอเค ทีนี้เราดูครับบาร์บีคิวเราลั่นหรือเปล่าตรงนู้นอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งเห็นปะ นี่แหละข้อดีของ perk บาร์บีคิวของเราครับเราจะได้รู้ว่าเราควรจะไปตรงไหนต่อนะฮะ เราไม่เฝ้าอยู่แล้ว เราไม่เคยคิดจะซ้ำถ้ามันไม่จำเป็น แล้วผมออกตัวเปิดใจเปิดรัวมาแล้วออกความขาดผมแล้วฟังผมโจโจ้ ถึงลูกถึงคนถึงลูกถึงคนเห็นอีกคนนึงแต่ผมไล่อีกคนนึงแค่นั้นแหละ แจกจ่ายความเจ็บปวดครับไม่สน แจกจ่ายความเจ็บปวดครับไม่สนครับ เจ็บทุกคนไปก้อน มาปั่นต่อไหมมาปั่นต่อไหม ทืบเครื่องก่อนนะครับชิวๆชิวๆรูปเกมไม่ได้แย่แต่ sur มันไป heal regroup กันได้นะตอนเนี้ย โอเคพังจุดจุกเด็กก่อนนะครับ พังจุดจงจุดจุกเด็กละ อยู่ข้างล่างนี่นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ฮิวกันเหรอ นี่ไงนี่ไงหงิงกันหลอกไปหนึ่งที โอ้โหมาฮิวกัน regroup กันสวยเกินไปหรือเปล่าเธอ ตรงนี้ต้องจ่ายนะฮะ ตรงนี้จ่ายครับต้องจ่ายครับเล่นไม่ได้จริงๆ เฮ้ยวิ่งไปไม่สนเลยเหรอ ผมเขาว่าน่าจะเขาว่าน่าจะกระโดดตรงนี้ฮะผมไม่ให้โดดครับผมเอาตัวดุนไว้ก่อนเอาตัวดุนไว้ก่อนโอเค คนที่ผมจำไม่ได้นะผมแขวนเขาหรือยังนะแต่ผมไม่สนนะครับ แขวนได้ก็แขวนแขวนไม่ได้ก็โยนทิ้งไป โอเค มันไปปั่นเครื่องไหนวะน่ะ อุ้ย ปั่นเครื่องนี้เลยเหรอ ขึ้นข้างบนนะฮะ เห็นรอยเท้าอยู่ โอเค ยาฮู เป้ เก็บบาลัดตึงๆ เก็บบาลัดตึงๆอันน่า อุ้ยโอ้โห combo จุดเป็นไง มัน combo จุดเป็นนะเนี่ยคนเนี้ย ทำเป็นเล่นต้องกระทืบว่ะไม่งั้นคือเขาจะกระโดดไปมานะไม่เอาตรงนี้แม่งจุดจุกไม่ดีไม่ดีไม่ถ้าไล่ตรงนี้ต่อไม่ดีครับไม่ดีพูดจริงๆเลยไม่ดี ไล่คนที่ปั่นดีกว่าครับ ไล่คนที่ปั่นดีกว่า ยาฮู โอเคสวย ไม้ save ใช้ไปแล้วก็ทีนี้ก็ น่าจะง่ายขึ้นแล้วครับน่าจะง่ายขึ้นแล้ว โอ้โห คือจะใช้ ผมทะลุไปเลยไง สไตล์คนกล้าเล่นสไตล์คนกล้าเล่นสไตล์คนกล้าเล่นฮึบ เรียบร้อยเสียเชิงเริงระบำไปก่อนครับผม เฮ้ยปั่นไฟเบาๆหน่อยเพื่อนอย่าปั่นไฟไวมาก บางที killer ก็ใจแป้วได้นะ การที่แบบโดนไปเครื่องสองเครื่องก่อนเนี่ยตอนต้นเกมเนี่ย <laughs> แต่เครื่องแต่ด่านนี้เราเก่งครับผมบอกให้อยู่ตรงนู้นสองคนเลย อยู่ตรงนู้นกันเยอะเลย มีเข้าตู้แล้วกรีดครับถ้าจะมาเนียนเข้าตู้กับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า killer เซอร์อาจจะต้องคิดใหม่นะฮะ อาจจะต้องคิดใหม่เลยครับผมแล้วผมมา เชียร์ฮู เฮ้ยคนนี้มันวิ่งไววะปกติมันต้องโดนผมนี่ไงเจ็บใจความเจ็บปวดไปก่อนครับผม มันน่าจะ เขาเรียกว่า พับเลย ยังไงเพื่อน ห้องนู้นห้องนี้ก็ไม่มีไม้แล้วเอ้ยมีอยู่ครับมีอยู่ซึม อะไรมันวนไงเราเอามาให้หมดก่อนครับตรงเนี้ย เราเอามาให้หมดก่อน อย่าให้มันเล่นง่ายครับ ว่าในห้องตรงนี้ก็มีไม้อีกนะทำเป็นเล่น มีคนปั่นต่อเปล่าวะเครื่องนี้โอเคทืบก่อนโอ้โหเต็มหน้าเลยครับผมเต็มหน้าเลยครับผมมันแสบจริงๆไอ้พวกนี้ มีระเบิดแฟลชน่าจะฮิวกันอยู่นะตอนนี้ โอเค เฮ้ยข้ามเบาๆเหรอ โอเคสวย เชิงมันจะเยอะเกินไปไอคนนี้มันไปอยู่แบบจุดจุกดีๆหลายรอบแล้วนะคนเนี้ยผมบอกให้ โอเคบาร์บีคิวบวกพริกสด28 เม็ด แล้วแขวนเลย คนนี้เพิ่งโดนนะ น่าจะอยู่เครื่องนู้นนะล่าสุดมันโอ้ยยังโดนกระทืบไว้อยู่ครับเครื่องตรงนั้น โอเคสวย ตรงนี้มีไม้อีกปะ จะมีไม้ทุกที่ไม่ได้นะเพื่อนจะมีไม้ทุกที่ไม่ได้นะเกมเนี่ย โอเค ขออนุญาตตีฟรีก่อน ซัดเลยซัดเลยซัดเลย cancel animation you know that this is a cancel animation man เฮ้ย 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 มิคาร่าลีด bye bye เพื่อน see you สองแผ่นในแล้วเวลาสั้นอุ้ยแต่มันก็ปัดเอาเรื่องอยู่ ดูดิ killer ที่แบบว่านิสัยดีอย่างเราอ่ะไม่ซ้ำไม่เฝ้าอ่ะมันจะได้ฆ่ากี่คน เอ้าแล้วตายแล้วคนหนึ่งโอเค มาดูเครื่องนี้ก่อนครับโอเคเครื่องนี้ยังแตกอยู่ เครื่องนี้ยังแตกอยู่ เอ๊ะ รอยเท้าไง ขามันต้องดอก่อนนะตกมาจากที่สูงอะขามันต้องดอก่อนนะเฮ้ย แล้วผมมาต่อผมรันต่อแบบไม่เคยรอใครทั้งนั้นในจักรวาลเกม Dead by Daylight of the Thailand Can you smile นี่ไงหลอกฟงหลอกไฟผมก็ทำเป็นนะ เทคนิคอะไรที่แบบว่าคนอื่นเขาทำเป็นผมก็ทำเป็นเหมือนกันนะ โอเคมีคนมาปั่นนะน่าจะเป็นในคนนี้แหละน้องเฟิงคนนี้แหละที่ปั่นไว้แล้วผมมาแขวนขอบแมปเพราะว่าผมอยากใช้บาร์บีคิว โอเคเจอ ผมไม่อยากวิ่งไปจากลายเนี่ยเพราะว่าวิ่งไปจากลายนี้คือเขาเห็นมาแต่ไกลไงว่าเราไปใช่ปะล่ะ แล้วผมก็มาหาเลยครับคนนี้แต่ไม้น่าจะหมดเยอะมากๆแล้วนะผมบอกให้เลย โอเค คนนี้น่าจะโดนผมละ ง้างมาแต่บางลำพูนี่แหละความเก่งของวินวอล์คคือมันได้ตีฟรีอย่างนี้แหละ กว่ามันจะเข้ามาถึงตัวเซอร์มันก็แบบมันก็พลาดท่าล้มไปแล้วไงเฮ้ยฮิวกันเสร็จเลยเหรอ เฮ้ยช่วยเมื่อกี้มันฮิวกันเสร็จเลยเหรอ โอ้จุ่มสองจุ่มสองสยองขวัญเอาดี แต่เครื่องนั้นน่าจะยังไม่ได้เยอะนะเครื่องนั้นน่ายังไม่ได้เยอะ จุ่มสอง แต่เฟิงหมิ่นทีเดียวตายแล้วอะ ใจเขาใจเราแล้วกันเนาะ ใจเขาใจเขาแล้วกันเนาะ ใจเขาใจเราฮึม โอเค จริงๆเราวิ่งไปซ้ำเฟิงหมินจบเลยก็คือจบแล้วนะแต่ว่า ด้วยความที่ผมมันเป็นแบบนักกีฬาอีสปอร์ตเก่าไงใช่ปะเราเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเก่าไง นี่ไงสไตล์คนกล้าเล่นครับน้อง ใจเขาใจเราไม่ส่งไม่ซ้ำ ปั่นไฟไวก็ช่างหัวมัน ก็แค่รอด ไม่เคยยึดติดกับชัยชนะอยู่แล้วผมอะ นี่เป็นไงอย่างหล่อ ผมเอาไปแขวนตรงห้องนู้นเลยครับ ผมอยากแขวนตรงขอบแมปเนี่ยห้องที่มันขอบหน่อยเพราะว่าผมอยากให้มันบาร์บีคิวมันทำงานนะ เนี่ย โอเคฮิวกันอยู่ครับ ก็ฮิวไป โอ้โหโดนอีกแล้ว มันชักจะเอาหน่อยแล้วเมื่อกี้ฮิวข้างบนใช่ไหมมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะวิ่งมาจากลายนี้ครับนั่นน่ะ วิ่งมาจากลายนี้นั่นไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเบบี งานมาตะบางลำพูงานมาตะบางลำพูดูไว้น้อง คนที่จะตายแล้วอะแต่มันหมดแล้วอะมันไม่จะไล่ใครแล้วมันหมดแล้วไง ซึมอันแน่มันก็เป็นนะหมอนี่มันก็เป็นงานของมันอยู่ มันก็เป็นงานของมันอยู่ นะครับผม มันก็เป็นงานของมันอยู่คือจริงๆก็ไม่อยากให้ตายนะแต่ว่าประเด็นคือมันโดนแขวนคนละ2เฟสกันไปคนละกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ครับน่าจะใกล้จบแล้วนะ เอาลงมาแขวนข้างล่างตรงนี้ดีกว่านะครับขอบแมปอันแน่ฮิวกันเสร็จเลย ฮิวกันเสร็จเลยเอ้ย โอเคโอเค ได้นะได้นะ ได้นะ ได้นะ แฟมกันมากใช่ป่ะ จะแฟมกันมากใช่ป่ะหือ มานี่เลยนะหือ หมายมันไม่มีแล้วนะเธอหือ มาส่องไฟอีกไหมล่ะหือก็มือเฮ้ยพี่ขึ้นแล้วนะพี่โกรธแล้วนะ เป็นอะไรเจ๊ เมื่อกี้เม้มไปหน่อยครับโทษทีแล้วเจอกันสองคนฮิวกันไม่ได้อะเด้ มันมีคนนะแถวเนี้ย ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สไตล์คนกล้าเล่นนี่ไงดูไว้เขาเรียกสไตล์คนกล้าเล่นน้องสไตล์พี่กล้าเล่น กล้าจริง กล้าจริงแบบไม่หยอก มันวิ่งมาลายนี้ครับ โอเคผมคิดว่าน่าจะขึ้นข้างบน น่าจะขึ้นข้างบนนะ เขาเจ็บอยู่ด้วยครับ เอ๊ะ มันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียวว่า ด่านมันก็แคบๆแค่เนี้ย แล้วเขาเสียไม้ไปเยอะมากๆแล้วครับ ผมบอกเลย เสียไม้ไปเยอะมากๆแล้ว เล่นยากพอสมควร ขอเก็บ4นะครับผมเป็นสตรีมเมอร์นะขอเก็บ4นิดนึง เป็นยูทูบเบอร์ ที่รักการ stream ต้องขอดูดีหน่อยนะฮะ เอ๊ะตรงนี้มันไม่มีคนเลย มันไปไหนแล้วนะ จะไม่ช่วยเพื่อนจริงๆหรอ เรามีเปิดตู้ไวไง เขาไม่ได้น่าจะเข้าตู้นะผมคิดว่า เพราะว่าถ้าเกิดเข้าตู้เนี่ย เฮ้ยฮิวเสร็จ ห้องวีเหรอ ไปเอาของฮิวจากไหนอะ เฮ้ย ไปเอาของฮิวจากไหนมาเอ้ย ไหนไอตัวคนฮิวคนอื่นมันไปไหน ฮะ แล้วคนฮิวคนอื่นมันไปไหนวะเนี่ย ทำไมเจอแต่คนที่มันเจ็บ และคนฮิวมันไปไหนฮะ มันไปไหน ฮะออกมาเดี๋ยวนี้เลยฮะ มันฮิวคนอื่นไง ไอ้เครื่องนี้ผมกระทืบจนห้ามกระทืบแล้วครับกระทืบไม่ได้ละ อย่าให้เจอนะ อย่าให้เจอนะ เพิ่งบอกไปเองว่าจารย์เจไม่ยึดติดกับชัยชนะนะครับผมน้องๆดูดิ แล้วจารย์เจเขาแบบโอ้โห เขาแบบจะเก็บสี่อ่ะอันนี้คือยึดติดละ มันไปไหนวะนะ มันเนียนอ่ะ มันเล่นใส่เนียนซะแล้วไงน้องๆมันเนียนเกินนะตอนนี้เอาจริงนะผมว่าผมแบบแขวนเลยดีกว่า เฮ้ย แล้วกูเจอมึงแล้วอีหนูเอ้ยมานี่ดี ยาฮูตีแบบพิวทูธ นี่ไงซัดหมดอะ ไหนคนสุดท้ายในเกม มานี่เลยจ้า ยาฮูนี่ไงตีแบบสะบัดด้วย คานเร็วเหรอคานเร็วเหรอมี perk คานเร็วมานี่ก่อนเลยมี perk คานเร็วก็ต้องไปก่อนคานเย ไปอยู่บนเสาไปคานบนเสาก่อนไปคุยกันบนเสา เนียน ชอบเนียนสามศพด้วยทีนึงถึงผมจะไม่ชอบการกระทำแบบนี้แต่ว่าบางทีกับคนที่มาหน้ามันไส้ก็ต้องโดนนิดนึง มานี่ ทาริตาถึงคิวเธอละ ถึงคิวหล่อน ที่หล่อนต้องขึ้นไปอยู่บนเสา โดนไปเลย เสือออกไปหมดยังเสือเหลือแค่2คนครับออกไปหมดละ นี่ครับถ้าเกิดเรากระทืบเครื่องบ่อยๆนะเกินจำนวนครั้งเฉพาะเครื่องนี้นะครับถ้าเรากระทืบบ่อยๆเนี่ยมันจะมี entity มากั้นไว้แล้วเราจะไม่สามารถทืบได้ เอ้าเมื่อกี้ยังกระทืบได้เลยหรือว่าอาจจะยังได้อีกนิดหน่อย <laughs> เรียบร้อยครับผมได้ด่านดีจริงแล้วแต้มผมกดไป 35,000 ตึงๆครับ perk เซอร์อุ้ยลุกขึ้นมาแล้วมีกำเหรียญครับมีเคลล่ามี Borrowed Time ด้วยเดี๋ยวนะมี perk นี่ไงดื้อด้านเอด้ามีคานเร็วครับแต่ไม่มีใครมี perk แบบ meta เลยครับแบบตายงตายยากอะไรนี่ไม่มีเลยมีถอนเสานี่ไงหนังสือมี Hope โอ้โหแต่ว่า perk ดีๆแทบไม่มีเลยว่ะเซอร์โอ้โหน่าสงสารมากครับแล้วดันมาเจอด่านปฐมมิสวิชอีกด่านที่อัตราการฆ่าสีเยอะที่สุดในเกมนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Wind Walk ตัวนี้ชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ